โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ ก็วันนี้ก็เราก็มาเล่นเกมครับนะ เกมที่มีชื่อว่า Traffic Racer นะครับนะ อ่า เป็นเกมแนว อ่า ขับรถแบบหลบหลีกนะครับนะ เนี่ย หลบพวกรถบรรทุกอะไรประมาณนี้ครับนะ ซึ่งก้อนนี้เป็นเกมที่เปิดมานานแล้วครับนะ ไม่รู้กี่ปีครับนะ แต่ก็เกมนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับนะ ซึ่งตอนนี้ก็ อ่า ได้เล่นไปแล้วครับนะ นี่อันนี้ก็แรกเริ่มก็จะเป็นรถกระบะนะ นี่ก็แต่งนิดหน่อยนะครับนะ แค่นี้นะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ดูจากโฆษณาครับ ก็ได้แล้วคันนี้ นี่ นี่นะ โอเค ก็วันนี้ก็จะมาลอง อ่า ขับรถเล่นครับนะ คือเราจะมาลองเล่นแบบทำสถิติบ้างครับนะ นี่ ก็วันนี้จะลองเล่นครับว่ามันสนุกแค่ไหน อันนี้ก็ลองเล่นมาแล้วครับนะ แต่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูครับว่ามันเป็นไงนะโอเค เราเริ่มกันเลย อ่า ส่วนปุ่มครับ ไม่ปรับเป็นปุ่มแบบเอียงโทรศัพท์ครับนะ เวลาเอียงโทรศัพท์เนี่ย คือเป็นปุ่มแบบนี้เลยครับนะ นี่ นี่เขาดู อ่า นี่เขาดูครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าสนุกครับนะ นี่ นี่วิธีปาดซ้ายปาดขวานะครับนะ นี่ โอ้ย โอ้ นี่ครับนะ เหมือนในเมืองไทยเราเลย ปาดซ้ายปาดขวา นี่โอเคครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่า เอ้า โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นกิโลของเขาทำนะ ไม่รู้ว่าฝั่งไหนเป็นกิโลครับนะ อ่า บีบแต่สักหน่อยนะครับนะ นี่ ก็ขอไปเสียงรบกวนด้วยนะครับนะ ก็เสียงรบกวนเยอะพอสมควร เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเย็นครับนะ นี่ โอเค เราจะลองเล่นแบบนี้ดูนะครับนะ เกมนี้ก็ถือว่าสนุกครับเนี่ย นี่เกมนี้ก็ทำการอัพเครื่องมาแล้วครับ นี่ นี่ โอ้โห เฮ้ย เอา ไม่ทัน อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น สองพันนี้น่าจะเป็นสถิติครับ นี่ ใช่ไหมเนี่ย ไอ้มุม มุม เอ่อ มุมขวาสุดเนี่ย นี่ ใช่ไหมก็ไม่รู้อะ ไม่ใช่ในความเร็วมากกว่า อ๋อผิดนะครับ น่าจะเป็นมุมซ้ายครับนี่ เฮ้ย อื้อหือ นิดเดียวก็ไม่เหลือแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูครับว่าเราสามารถทำถึงหลักหมื่นได้ไหมนะ นี่ นี่ให้ดู เอา อื้อหือ นี่ก็เป็นเกมที่ว่าเล่นได้เรื่อยๆนะครับนะ นี่คอยดูฮึด เอ้า โอเค ก็ชุดนี้อาจจะลงคลิปน้อยครับนะ บาง บางทีก็อาจจะไม่ลงก็ได้เพราะว่า อ่า ช่วงนี้ก็ มีงานครับนะ งานเยอะ นะ นี่ก็อาจจะไม่มีเวลา ถ้ามีเราก็จะมาทำเหมือนเดิมนะครับนะ แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าเออจะเลิกทำคลิปทำไม่ใช่ครับนะ ไม่มีเวลาแค่นั้นแหละครับ ก็ บางทีก็มีงานเยอะนะครับนะ ช่วงนี้ก็งานเยอะพอสมควร ไม่รู้จะมีเวลาว่างในทำคลิปเปล่า ก็จะมีแค่ช่วงเย็นครับนะ ก็อาจจะทำคลิปเกี่ยวกับแบบเดิมแล้วนะ คือ อัดเกมแบบเกม Automatic Sandbox ครับนั้นนี่ ก็แบบตาม แรกเริ่มแล้วนะครับนะ อ้าว โอ้ได้หกพันเลย เอาใหม่เอาใหม่ โอเค นี่นะ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับนะ ก็มีวันนี้ เอารถไปวันๆนะครับนะ นี่ ซึ่งนี่ โอ้โห น่าจะมุม มุมซ้ายสุดน่าจะเป็นสถิตินะครับนะ ใครรู้ว่ามุมไหนก็อันไหน อันนี้ใช่เป็นสถิติป่ะก็คอมเมนต์บอกนะครับนะ ก็ไม่ค่อยรู้กัน แล้วก็จะบอกข่าวนะครับ เพราะว่าไอ้ ไม่ใช่เด็กโอเคพูดผิดเด็ด ก็จะบอกข่าวว่าเออเกมอ่ะไอเพท่าทำไอเกมรถกระบะก็มีปัญหาก็คือไวรัสลงนะครับนะ ซึ่งก็พี่ที่ลงนะ คือเป็นเวอร์ชันโกครับนะ ใช่ ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ไปดูคลิปอ่าเปิดตำนานได้ครับนะ เป็นคลิปโกงครับนะ คือ คือมันลงอ่าเฮ้ยโอ้ชนก้นเขา โอเค ก็ คือที่พี่ไปดูวันที่เพราะเพิ่งรู้ว่ามันลง Play Store แล้วครับนะ นะ ก็ไปดู วันที่ลงก็ ก่อนลงคลิปสิ่งนะครับนะ มันมาก่อนลงคลิปนะ ก็ไม่นึกว่าจะมานะครับนะ ก็ใครอยากเล่นก็เล่นได้นะคือสับมันโกงเงินนะครับในเกมเนี่ย นี่ ส่วนเรื่องทำสีรถก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ เพราะเคยลองทำแล้วมันไม่ได้ไม่รู้เป็นไร นี่ โอ้ยคุณตุก โอ้ได้สี่พันกว่าแล้วรู้ใช่ปะ เดาไปงั้นแหละ ไม่โดนไม่ เวียนได้ อุ๊ยอุ๊ย โอเค นี่ แล้วก็ไวรัสก็ลงเลยครับนะ ก็อันนี้แล้วก็จะไปโหลดของเวอร์ชันใน Play Store ครับนะมันจะได้แบบ จะได้ไม่โกงครับนะเพราะรู้ว่ามันเป็นเวอร์ชันโกงกัน นะก็ลองเล่นแล้วนะครับนะ อ้าวคันนี้ไม่ยอม อ๋อ เราจะตามคันนี้ครับนะโอเค ออก ออกขวาสุดเลยครับนะ นี่ นี่โอ้ เฮ้ยอืม นี่ โอเคเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหสำคัญ นี่ครับนี่ไปไปกันยาวๆนะครับนี่ เฮ้ย อืมอ้าวโอ้ไม่รอด นะ โอเคครับก็จบไปแล้วครับกับเกมมา อะไรนะ Graphic Simulator ครับนะไม่รู้เรียกผิดป่ะครับ ลืมว่าเมื่อกี้จำไม่ได้โอเคก็ขอไปนะครับลืมชื่อเกมนะครับนะ ก็วันนี้ก็ถือว่าสนุกอีกเช่นเคยนะครับนะ ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปโหลดเล่นนะครับนะ ก็ถือว่าสนุกเหมือนกันครับนะก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยครับนะ ถ้าเกิดว่าเออคลิปนี้เกิดการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ